ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับซึ่งก็เป็นช่วงเย็นของวันก็ต้องบอกเลยว่าฮุนเซนตายด้านครับของจริงไทยมาแล้วรถเสียงผนึกยึดหนองจานพร้อมกับอัปเดตล่าสุดนั้นแบบรั้วชายแดนไทยของเราออกมาแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่เป็นในส่วนของสหรัฐอเมริกาครับพร้อมที่จะจับมือกับไทยเราปราบสแกมเมอร์ของเขมรก็ทำเอาเขมรเนี่ยเดือดกันแบบสุดๆนะครับทัวร์ลงเกาหลีบ้างทัวร์ลงไทยบ้างแต่ไม่กล้ากับสหรัฐอเมริกาโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันก่อนซึ่งก็เป็นโซนกองทัพภาคที่หนึ่งครับที่เราต้องตามอัปเดตกันเพราะมีสรุปอย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับกับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วโดยสถานการณ์ล่าสุดด้านความมั่นคงนะครับจังหวัดสระแก้วเองฝ่ายไทยเราเนี่ยก็มีมวลชนชาวบ้านในพื้นที่และก็สื่อมวลชนติดตามการนำรถแห่ครับที่คาดว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทั่วประเทศเลยบริเวณบ้านหนองจานครับส่วนฝั่งตรงข้ามอย่างเขมรเองก็ตรวจพบความเคลื่อนไหวของประชาชนสื่อมวลชนและก็ทหารตำรวจซึ่งก็ยังมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครับและก็ศูนย์ราชการเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนเอามาจริงๆนะครับอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อเช้านี้เนี่ยเขมรบอกว่าจะมีการเอาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยมาตรวจสุขภาพจิตเพราะว่าฟังเสียงผีเยอะไปหน่อยเอาลงมาแล้วนะครับคือวันนี้ก็พบเยอะแบบปินูปิตานะหนึ่งร้อยเกือบสองร้อยคนที่มีการรวมตัวกันจัดกิจกรรมครับแจกสิ่งของอุปโภคบริโภคและก็ติดตามเรื่องของสุขภาพแต่ในส่วนของกองกำลังบูรพาของไทยเราครับก็ยังคงเข้มงวดในด้านการลาดตระเวนเฝ้าตรวจการชายแดนป้องกันการลักลอบเข้ามายังอธิปไตยของไทยเราซึ่งตอนนี้ก็ยังเข้มข้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมีภารกิจสำหรับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดหรือว่าสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวไทยเราเองได้ทำมาหากินในพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองยาแก้วนั้นตอนนี้ชก.อรัญประเทศครับก็อยู่ระหว่างการประสานงานที่จะออกเอกสารสิทธิ์ให้กับชาวไทยเราที่ไม่ได้ครอบครองแผ่นดินมาเนี่ยสี่สิบปีกับบริเวณบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานก็อย่างในคลิปก่อนหน้านี้นะครับบริเวณบ้านหนองยาแก้วนั้นเรายึดได้มาหกสิบไร่นะครับส่วนบ้านหนองจานเองยึดมาแล้วหนึ่งร้อยไร่สำหรับบ้านหนองยาแก้วเองเนี่ยเราก็เก็บกู้ทุ่นระเบิดไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วบ้านหนองจานก็กำลังเข้าเก็บกู้นะครับโดยก็เป็นการอัปเดตจากกองทัพภาคที่หนึ่งเหมือนเดิมที่ได้ออกมาบอกนะครับเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณบ้านหนองจานโดยไทยเราเองเนี่ยก็เริ่มแล้วสำหรับการเคลียร์ทุ่นเพื่อที่จะส่งคืนความปลอดภัยให้กับชุมชนชายแดนแล้วก็มีรายงานออกมาครับเข้าเคลียร์เนี่ยตั้งแต่ สิบนาฬิกาของวันนี้เลยได้มีการจัดชุดกำลังร่วมกับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมดำเนินการสำรวจพื้นที่บ้านหนองจานครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านจกเจยจังหวัดบันเตยเมนเจยของกัมพูชาเองที่เราต้องเข้าตรวจสอบเนี่ยก็เพราะว่าเคยตรวจพบทุ่นระเบิดกับดักรถถังชนิดไทยห้าสิบเก้าซึ่งเป็นวัตถุระเบิดที่มีอันตรายสูงมากนะครับเพื่อเป็นการป้องกัน และกำหนดขอบเขตอันตรายเนี่ยเราก็ต้องมีการสำรวจซะก่อนเพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้นกับพื้นที่แล้วก็มีการเตรียมการครั้งสำคัญเพื่อสร้างความปลอดภัยให้ชุมชนชายแดนอย่างยั่งยืนด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับกองทัพภาคที่หนึ่งอย่างเป็นทางการครับแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่ไม่เป็นทางการครับกับลำโพงยักษ์ของไทยเรามาอีกแล้วครับแต่ว่ามารอบนี้มันดังแบบมหาศาลมากนะครับโดยก็เป็นภาคประชาชนลุยเองนำโดยกลุ่มคนรักเสียงจากหลายจังหวัดนะครับได้มีการนำรถแห่ลำโพงเนี่ยเข้าพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วต้องบอกเลยว่าสะเทือนชายแดนครับซึ่งรถที่นำมาใช้เนี่ยก็จะแตกต่างจากรถแห่ทั่วไปเนื่องจากมีการติดตั้งลำโพงจำนวนมากบางคันครับมีจำนวนลำโพงเนี่ยสามสิบลำโพงบางคันก็มีสี่สิบแปดลำโพงและก็มากที่สุดนั้นหกสิบสี่ลำโพงโดยผู้สื่อข่าวครับยังมีการรายงานออกมานะครับว่าบรรยากาศบริเวณบ้านหนองจานนั้นเริ่มคึกคักมากขึ้นหลังจากมีกลุ่มและก็คณะรถเครื่องเสียงกลางแจ้งหลากหลายเดินทางมาถึงพื้นที่แล้วสามคันเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในชื่อรถแห่ลำโพงไทยแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการหารือนะครับว่าจะดำเนินการในรูปแบบใดอย่างเช่นการเปิดเพลงปลุกใจการประกาศยืนยันกรรมสิทธิ์ในพื้นที่หรือแม้แต่การเปิดสารคดีในเชิงประวัติศาสตร์เหมือนที่เราเคยเปิดก่อนหน้านี้ก็มีทั้งการฉายสารคดีด้วยนะครับซึ่งก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาอีกครับว่าเครื่องเสียงกลางแจ้งแต่ละคันนั้นเป็นระบบลำโพงฮอลมีจำนวนลำโพงนั้น เจ็ดสิบถึงเก้าสิบหก ปากครับมีกำลังขับกระจายเสียงแบบทิศทางเดียวคล้ายกับไฟฉายแล้วสามารถส่งเสียงได้ไกลถึงสามสิบกิโลเมตรเลยหากมีการรวมตัวกันเปิดพร้อมสิบคันเนี่ยโอ้โหจะรวมลำโพงกว่าสี่ร้อยปากแล้วเสียงเนี่ยก็จะดังพุ่งไกลแบบมหาศาลย้ำอีกครั้งนะครับคือหนึ่งร้อยปากเนี่ยจะดังไกลประมาณสามสิบกิโลเมตรแต่ถ้าสี่ร้อยปากก็คูณสี่ไปก็เป็นร้อยกิโลเมตรเลยที่จะได้ยินเสียงที่เราส่งไปสำหรับเขมรเองนะครับถ้าเกิดไม่อยากเจอดีเนี่ยก็ต้องยอมจำนนซะดีๆแล้วขีดเส้นใต้ไว้ก่อนเลยให้กับเขมรนะครับกิจกรรมนี้เราทำในพื้นที่ฝั่งใดของเราไม่ได้มีเจตนาสร้างความวุ่นวายและก็ตั้งใจสร้างสีสันให้กับพื้นที่ชายแดนนั้นคึกคักมากขึ้นแล้วยังมีอัปเดตออกมาเพิ่มเติมนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้นก็มีรถเครื่องเสียงกลางแจ้งเนี่ยขับเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ชาวไทยเราพี่น้องไทยเรานั้นช่วยกันเต็มที่ครับทางในก็ทางนึงรออย่างเดียวตอนนี้ก็คือรอวันดีเดย์รอโอกาสเหมาะสมที่เราจะเข้าไปผลักดันพื้นที่และก็เอาแผ่นดินไทยของเราคืนมาโดยตอนนี้ครับเราสามารถปฏิบัติงานในพื้นที่ปลอดภัยกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว ห้าหมื่นสองพันสองร้อย ตารางเมตรนะครับแล้วผลปฏิบัติการตั้งแต่ สิบหก ตุลาคมถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ตรวจพบทุ่นระเบิดและก็ระเบิดรถถังแต่อย่างใดนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับโซนจังหวัดสระแก้วติดชายแดนเขมรเองนะครับก็คงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องว่าหลังจากนี้นั้นเราจะมีมาตรการเด็ดขาดยังไงกันบ้างคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตเกี่ยวกับกองทัพภาคที่สองกันล่าสุดเอาแน่ครับแม่ทัพภาคที่สองเองก็มีการลงพื้นที่ตรวจการก่อสร้างหลุมหลบภัยพร้อมกับติดตามแผนการสร้างรั้วชายแดนหกจุดซึ่งการสร้างรั้วชายแดนนั้นเราจะไล่สร้างตั้งแต่พื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งพื้นที่กองทัพภาคที่สองเลยแล้วล่าสุดครับแม่ทัพภาคที่สองเองก็ได้ลงสำรวจพื้นที่บริเวณระหว่างดำเนินการทั้งการเตรียมการสร้างหลุมหลบภัยและก็ดูถึงความพร้อมในด้านต่างๆนะครับรวมถึงความปลอดภัยในพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะจุดใกล้ชุมชนเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่เสริมความมั่นคงและก็ความปลอดภัยอย่างเข้มข้นโดยฝั่งไทยเราครับก็มีการดำเนินการก่อสร้างหลุมหลบภัยขนาดรองรับสี่สิบคนนะจำนวนสิบแห่งหลุมบุคคลเนี่ยจำนวนสามร้อยยี่สิบแปดแห่งครับซึ่งถูกออกแบบให้ใช้งานได้ทั้งภาคภารกิจป้องกันชายแดนการหลบภัยจากสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อเกิดเหตุปะทะแล้วในส่วนของการสร้างรั้วชายแดนครับก็มีรูปภาพออกมาแล้วซึ่งหกจุดแรกของไทยเรากับพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับก็จะมีระยะทางรวมกว่ายี่สิบกิโลเมตรนะแล้วทางแม่ทัพเองก็ได้มีการตรวจสอบแนวพื้นที่พร้อมกับกำหนดลำดับความเร่งด่วนในการดำเนินการแล้วอันนี้ก็เป็นพื้นที่กองทัพภาคที่สองเองนะครับที่มีการอัปเดตออกมาแต่ก็ยังมีเรื่องเล่าอีกแหละครับว่าในโซนกองทัพภาคที่สองนั้นทั้งบริเวณช่องคานม้าเอ่ยบริเวณหลายต่อหลายจุดเขมรก็เริ่มทยอยถอยออกไปมากขึ้นนะครับเรียกว่าเป็นการปล่อยฐานมากกว่าเพราะฐานของเขมรเหมือนเป็นฐานชั่วคราวที่มายันกับฐานไทยเราในช่วงปะทะกันแล้วปรากฏว่ามันกันดารครับมันอยู่ไม่ได้อยู่ไปนานๆเนี่ยไม่ไหวจริงๆก็เลยต้องถอยร่นทิ้งฐานหลายต่อหลายฐานเลยซึ่งก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าตอนนี้ระดับการป้องกันแนวชายแดนของไทยเรานั้นอาจจะขึ้นไปถึงระดับสี่ก็เป็นได้นะครับก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตกันเหมือนเดิมกับโซนกองทัพภาคที่สองเราเองก็จะไปไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนกันนะครับมีทั้งภาพมีทั้งคลิปออกมาหลายโพสต์ของทหาร บี เอช คิว หรือว่าทหารของเขมรเองก็ได้ออกมาบอกว่าพร้อมเต็มที่พร้อมที่จะปะทะกับไทยเราตอนนี้คือรอไม่ไหวแล้วแล้วก็ยังมีภาพปราสาทตาควายที่เขมรทำบังเกอร์ทำกับดักตาข่ายทำตาข่ายโอ้โหเยอะมากๆนะครับเรียกว่าเป็นวงรอบปราสาทเลยแล้วก็เอาปราสาทนั้นเป็นฐานที่มั่นด้วยแต่เราเองก็มีการวางแผนเอาไว้แล้วนะครับว่าเราจะมีการเข้าตียังไงรูปแบบยังไงมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกระทรวงการต่างประเทศกันบ้างที่มีการออกเอกสารแถลงข่าวว่าไทยของเรานั้นยินดีต่อการประกาศมาตรการของสหรัฐอเมริกาในการปราบปรามเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ในภูมิภาคของอาเซียนซึ่งเราก็รับลูกสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากมีการประณามมีการยึดทรัพย์ออกยาของฮุนเซนเองแล้วก็แจ้งอเมริกาไปว่าสิ่งที่อเมริกาทำนั้นมันมันสอดคล้องกับความพยายามของไทยเราเป็นอย่างมากในการทำงานร่วมกับภาคส่วนอื่นเพื่อปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและดำเนินการกับผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหลอกลวงออนไลน์และก็ศูนย์หลอกลวงสแกมเมอร์ที่ส่งผลกระทบต่อภูมิภาคอาเซียนเป็นอย่างมากซึ่งเราเองก็ยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ที่จะขจัดปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ร่วมกับสหรัฐอเมริกาอ่ะอันนี้ก็เป็นการจับมือระหว่างไทยเรากับสหรัฐครับคือที่แน่ๆเนี่ยฮุนเซนขายขี้หน้าไปทั่วโลกแล้ว เหมือนจะรับไม่ได้เหมือนจะมาตีโพยตีพายใส่ไทยเราด้วยนะครับปลุกระดมการรบอีกแล้วแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าฮุนเซนปวดหัวกับเรื่องนี้เหมือนกันก็คือเรื่องของแรงงานครับล่าสุดนั้นมีการประท้วงออกมาอีกแล้วหลังจากนายจ้างจีนครับไม่ยอมจ่ายค่าแรงให้โดยก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับบอกว่าในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนั้นแรงงานชาวเขมรครับได้มีการรวมตัวประท้วงกับนายจ้างชาวจีนที่มีโรงงานอยู่บนถนนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นถนนแห่งชาติหมายเลขสองของเขมรด้วยว่าไม่ยอมจ่ายค่าแรงครับก็เลยมีการประท้วงเกิดขึ้นนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ฮุนเซนต้องรับมืออย่างหนักเพราะอย่าลืมว่าการที่เขากล่าวอ้างมาว่ามีประชาชนชาวเขมรกลับจากไทยนั้น เก้าแสน คนแล้วมีงานเพียงแค่ สามแสน คน หกแสน เนี่ยไปไหนอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ฮุนเซนตายด้านได้เลยนะครับเรียกว่ากระอักแพ้เราทุกทางแล้วยิ่งตอนนี้โดนบีบหนักเนี่ยเหมือนจะเปิดแนวรบอีกครั้งเหมือนจะคลั่งอีกครั้งด้วยโดยก็ติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับช่วงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร